งานแอป TikTok ตอนนี้ในแอป TikTok เราสามารถอัพคลิปที่มีความยาว 3 นาทีได้แล้ว โดยที่ช่องของเราไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน โดยมีข้อแม้ว่า เพื่อนๆจะต้องตัดคลิปจากแอปหรือโปรแกรมอื่น แล้วเก็บไว้ในเครื่องก่อน และจะต้องอัปเดตแอป TikTok ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วย เมื่อเรามีคลิปที่ตัดต่อและอัปเดตแอปเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอป TikTok แตะไปที่เครื่องหมายบวก แตะปุ่มอัปโหลดด้านขวามือ แล้วเลือกคลิปที่เราต้องการอัปโหลด ซึ่งมีความยาวมากกว่า 1 นาที เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้แตะที่คำว่าถัดไป ในหน้าการอัปโหลด เราจะเห็นข้อความลากเพื่อครอบคลุม 3 นาที จากนั้นให้เราลากกรอบสีแดงไปจนสุดคลิป ตัวอย่างของผม ความยาวของคลิปจะอยู่ที่ 2 นาที 45 วิ เมื่อเราลากจนสุดคลิปแล้วให้เราแตะไปที่คำว่าถัดไป ขั้นตอนถัดไปเราก็ทำการปรับแต่งวิดีโอ ใส่เพลง ใส่เอฟเฟกต์ ใส่สติกเกอร์ให้เรียบร้อย แล้วแตะที่ลูกศรถัดไป จากนั้นในหน้าสุดท้ายเราก็ทำการใส่คำอธิบายและหน้าปก หลังจากนั้นก็ทำการโพสต์คลิปลงช่องต่อไป ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ